วิทยุราชมงคลธัญบุรี นำเสนอเรื่องราวไลฟ์สไตล์ เกร็ดความรู้ สาระที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่เชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นก่อนกับยุคปัจจุบัน ย้อนรอยทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในความทรงจำที่ปัจจุบันถูกลืมเลือน กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก ดำเนินรายการโดย ชาวลิตอรุณทัศน์ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้ดีเจตุ้ยชวลิตอรุณทัศน์และรายการเรื่องเก่าที่เรารักกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับในค่ำคืนวันศุกร์นะครับแล้วก็รีรันในวันจันทร์เวลาบ่ายสามโมงทางเพจของสถานีนะครับแน่นอนครับรายการของเราจะมีแขกรับเชิญคนสำคัญมานั่งเล่าเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ดีๆในชีวิตให้เราได้รับฟังรับรู้กันนะฮะและแน่นอนวันนี้นะครับเราได้แขกรับเชิญคนพิเศษที่ มีดีกรีเป็นถึงนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อย
สี่
สี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อ่าครับพี่นกครับชาลีเออโทษโทษนะเออพี่นกชลิดาเถาชาลีตันติพิภพนะครับสวัสดีครับครับพี่นกยังคงสวยงามเหมือนเดิมอ่า
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> กาลเวลาทำอะไรไม่ได้เออ
ขอบคุณค่ะ
ถึงจะผ่านมาโอ้ถ้าสี่หนึ่งอันนี้หกห้าก็โอ้
ค่ะ
นับเวลาแล้วก็แอบตกใจเหมือนกัน
หลายปีอยู่ค่ะ ค่ะหลายหลายสิบหลายสิบอยู่
<laughs> แต่ ไม่เราไม่นึกนะว่าว่านานนานขนาดนี้ถ้าถ้าไม่มานั่งนับพศกันนะฮะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ครับเอ่อต้องถามว่าตอนนี้พี่นกทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้นะคะหลังจากที่เรียนจบด็อกเตอร์ด้านชะลอวัยแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยพี่นกก็จะเป็นอาจารย์ไปบรรยายเป็นอาจารย์พิเศษอะค่ะให้นักศึกษาที่แม่ฟ้าหลวงหรือก็มีบางครั้งนะคะรับเชิญไปมหิดลแล้วก็องค์กรต่างๆอะค่ะที่เขาจะมีส่วนที่อยากจะให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ครับ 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 อืม
แล้วก็นอกจากนี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นธุรกิจน้ำจิ้มนะคะสุขภาพซีฟู้ด น้ำแจ่วน้ำยำคือน้ำจิ้มไทยๆเนี่ยค่ะทำอาหารคลีนให้มันแซ่บแล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งที่มีคือธุรกิจลิปบอมแซบ
ครับ อ่า
ซึ่งเราทำอาหาร plant-based แซบแล้วเราก็มีลิปบอมที่มันจะต้องมีความแซบให้รู้ว่าเป็นของไทยอะค่ะ
<laughs> นี่ฮะ
อ่าด้วยแล้วก็คุณภาพดีค่ะ
อร่อยแน่นอนนะฮะ <laughs> แล้วก็สามารถเอ่อไปติดตามกันได้ใน
ขอบคุณค่ะ ในเพจนะคะก็จะมีถ้าเป็นเพจอยากได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพศาสตร์ชะลอวัยเมนูที่แจกฟรีทุกวันเลยนะคะก็ไปที่
อืม
Health Society by นกชลิดา ถ้าอยากสั่งน้ำจิ้ม น้ำยำ น้ำตำ น้ำซีฟู้ด น้ำผัดไทย น้ำซอสกะเพรา ไปที่เพจนะคะ ชื่ออัศวิน ชื่อภาษาอังกฤษสะกด A S A แล้วก็ W I N อาซาค่ะ A S A แล้วก็วินที่แปลว่าชนะนะคะ อัศวินชื่อแมวพี่
อ๋อ
แล้วก็ลิปบอมแซบนะคะลิปที่แซบที่สุดในสามโลกนะคะ
ครับ เศร้า <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอค่ะ ดูอันนั้นสองเพจหลังเนี่ยเป็นเพจสั่งซื้อของ
อา
แต่ถ้าเกิดเพจแรกคือให้ความรู้ฟรีทุกวัน
อา ครับ ครับ ก็ดูแล้วนะครับว่า
นะคะ
ลิปจะแซ่บขนาดไหน เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยแซ่บขนาด นี้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ ก็ตะกี้พี่นกบอกว่าเรียนจบ เอ่อ ปริญญาเอกแล้วก็ต้อง
ค่ะ
มีคำนำหน้าเป็นด็อกเตอร์อา
ใช่ค่ะ
เป็น เป็น เป็นความ เอ่อ ใฝ่ฝันของพี่นกตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าครับว่าจะต้องเรียนถึงระดับด็อกเตอร์
จริงๆเนี่ยนกไม่ได้ใฝ่รู้เรื่องเรียนมากนะคะ
<laughs>
แต่คุณพ่อนกอะเป็นคนที่ใฝ่รู้เรื่องเรียนมากท่านมีปริญญาเอกถึงสามใบด้วยกัน
ครับ โอ้
ใช่ค่ะ ท่านมีปริญญาเอกถึงสามใบด้วยกัน
อืม
แต่นกเองอ่ะคิดว่าได้ปริญญาตรีเนี่ยก็สุดๆแล้วอ่าไม่ไม่คิดว่าชาตินี้จะต้องกลับไปเรียนอะไรใดๆอีก
ก็พอแล้ว <laughs> อา
ซึ่งตอนที่เอ่อเรียนจบปริญญาเอกใหม่ๆอะนกเดินทางมาประกวดนางสาวไทยทันที
ครับ
นะคะแล้วพอพอได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยก็ต้องอยู่ทำปฏิบัติภารกิจหนึ่งปี แต่หลังจากหนึ่งปีแล้วนกก็ไม่ยอมกลับบ้าน เพราะนกติดใจอยู่เมืองไทยนะคะ จนคุณพ่อยังมีพูดจนเป็นคำที่น่าจะเป็น drive ให้ไปเรียนต่อค่ะว่า
ครับ
ความรู้เธอเท่าหางอึ่ง ความสาวเธออะตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบห้า แล้วเธอจะอยู่ในวงการบันเทิงได้อีกสักเท่าไหร่กันเชียว เดี๋ยวก็หมดคุณค่า
อืม ตอนนั้นคือที่ ที่คุณพ่อพูดตั้งแต่ตอน ตอน
ปีอายุ ยี่สิบห้า ที่ได้ตำแหน่งนางสาวไทย
โอ้โฮ พูดตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอครับ?
ใช่ค่ะ พอพอพูดว่าความรู้เท่าหางอึ่ง คือคือจบปีหนึ่งแล้วไม่ยอมกลับบ้านไงคะตอนนั้นก็คืออายุ ยี่สิบหก ความรู้เท่าหางอึ่ง จบแค่ปริญญาตรีคิดว่ามันเยอะแล้วเหรอ
อืม
จะไปทำอะไรกินอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ย มันก็แป๊บเดียวอายุก็เยอะแล้วอยู่ได้ไม่นาน
อ
พี่ก็เลยโอืเคฟังดังนั้นพี่ก็ไปคิดว่าทำยังไงถึงจะอยู่ได้นาน
ม
พี่ก็เลยไม่เอาวงการบันเทิง พี่เอาวงการพิธีกร
อ้อ อ๋อ
เพราะพี่พูดภาษาอังกฤษได้ก็เลยเป็นพิธีกรสองภาษาก่อนที่คุณหนิงสไลฉัตรอ่าจะมาอ่าตรงนี้คือก่อนหน้าคุณหนิงสไลฉัตรอะถ้าเป็นงานแบบสองภาษา
ครับ <chuckles> ก็จะเป็นพี่นก
พี่พี่จะมีงานแบบทุกวันเลยคือไม่จำเป็นต้องเป็นดาราเป็นนักแสดงคือเป็นพิธีกรดี
อ๋อ ครับ
แล้วจะอ้วนจะผอมตราบใดที่เรานำเสนอให้ให้ลูกค้าได้
ครับ
เนาะแล้วเราพูดภาษาอังกฤษเราทำให้การโต้ตอบสนทนาลูกค้าสามารถสื่อสิ่งที่จะต้องการสื่อได้เนี่ย
ครับ อืม
เราก็จะมีงานทำอยู่เรื่อยๆ คือพิธีกรไม่เกี่ยวกับอายุ
อืม
พิธีกรก็เกี่ยวกับความสวยบ้างแต่ไม่รุนแรงเท่าเป็นดาราใช่ก็เลยยึดพิธีกรเป็นหลัก
ใช่ครับ คือตอนนั้นของพี่นกที่รับพิธีกรจะเป็นพิธีกรงานอิเวนต์
ใช่ค่ะพิธีกรงานอีเวนต์สักส่วนใหญ่ค่ะ
เสียส่วนใหญ่ เพราะว่าในช่วงถ้าเราย้อนกลับไปสักเมื่อ ยี่สิบกว่าปีได้ไหม
ยี่สิบปีไม่มีรีวิวสินค้าไม่มีบล็อกเกอร์ไม่มีอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
ใช่ๆใช่ แล้วเมื่อก่อน อ่า พิธีกร สอง ภาษาเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับ
ค่ะ ก็จะมีดร
น้อยเนาะ
อภิวัตร
อา
ที่ท่านอยู่ เจเอส แอล แล้วแล้วท่านไม่ไม่ได้อยู่กับเราแล้วในตอนนี้ใช่ท่านเสียไปแล้ว
เสีย ท่านเสียไปแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ หลังจากนั้นก็ ก็เป็นพี่นก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ถึงจะมาหนิง
ค่ะพี่เป็นพิธีกรคู่กับดรอภิวัตรบ่อยครั้งมาก
อาใช่ๆ
แล้วก็เอ่อคู่กับพี่ฮาร์ท
ๆๆ พี่ฮาร์ท อา
พี่ฮาร์ทสุทธิพงศ์อ่าเบิร์ดฮาร์ทใช่ค่ะ
ครับๆใช่ แล้วก็รู้ ตอนนั้นจูน สาวิตรียังไม่ ขยังยังไม่มา
ยังยังจูนนี่มาหลังหนิงค่ะหลังหนิงอีกค่ะ
หลังหนิงใช่ครับ ก็เรียกได้ว่าพี่นกเป็นรุ่นบุกเบิก <laughs>
ใช่รุ่นบุกเบิกสองภาษาช่วงนั้นก็ทททแบบอ่าท่องเที่ยวไทยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไงครับ กินยาวเลยนะพี่ ถ้า ททท
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็จะมีงานอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
<chuckles> อืม ครับ ครับ ตอนนั้น อ่า การเป็นพิธีกรในยุคนั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่นก
สนุกค่ะสนุกก็คือเราก็จะต้องถามขอสคริปต์มาก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยสักห้าวันเนาะสัปดาห์หนึ่งห้าวันเนี่ยเพื่อมาศึกษาแล้วทีเนี้ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยบางครั้งทีมที่ว่าจ้างเราเขาก็สามารถที่จะมีไทยกับอังกฤษให้เรา
อิเวนต์ อืม อืม ครับ
แต่หลายครั้งเลยมีแต่สคริปต์ไทยเราเราต้องมาเตรียมภาษาอังกฤษเองซึ่งเราจำเป็นจะต้องขอสคริปต์มาล่วงหน้าเพื่อที่จะมีภาษาอังกฤษคู่
อา
เพราะว่าต้องทำใจอะค่ะว่าพอไปถึงหน้างานมันอาจจะมีอ่ะอย่างอย่างน้อยอะเปลี่ยนชื่อคน
คนเอ่อ
หรือหรืออะไรเงี้ยเราจะต้องอ่าทำใจ
ผู้บริหารอา
flexible เราจะไม่วีนเหวี่ยงหน้างานว่ามาเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันเปลี่ยนอะไรที่แบบมันเยอะมันรุนแรงมากเราก็ถึงค่อยบอกเจ้าภาพแต่ส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยมีอะค่ะแต่เราเหมือนต้องเตรียมไปก่อนเพื่อที่อย่างน้อยเนื้อหา
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องทำงานเนี่ยเรารู้เรามั่นใจแล้วเราก็ซักซ้อมพูดสองภาษาตรงนั้น
อื
อ่าแล้วพอพอถึงหน้างานถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเราจะไม่ไม่ตื่นเต้นมากแต่ถ้าเราแบบอ่านแต่ไทยไปแล้วกะแปลสดตรงนั้นอ่ะมันน่ากลัวมากเลยนะคะโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีแบบถ่ายทอดสดด้วยอ่ะเออมันมันมันไม่สามารถ
ม อืมไม่ได้ อ๋อ ครับ
edit อะไรได้เลย
แล้วเคยมี มีอะไรผิดพลาดบ้างไหมครับพี่นก ช่วง ช่วง
ไม่ค่อยนะคะ
เหตุการณ์เฉพาะหน้าไม่มี
ไม่ไม่ค่อยเพราะว่าอย่างอย่างเวลาเป็นพิธีกรคู่อย่างเงี้ยอย่างถ้าทำงานกับดรอภิวัฒน์เนี่ยเราจะสบายใจมากหรือทำงานกับพี่ฮาร์ทเนี่ยเราจะสบายใจมากว่าถ้าถ้ามีอะไรเหตุสุดวิสัยด้วยทั้งสองท่านมีประสบการณ์มากกว่าท่านไม่ฆ่าน้องอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> ก็บอกว่ามีแต่จะช่วย
<laughs> อา
อย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเราทำ part ของเราเต็มตัวทำการบ้านไปดีเราเรารู้ว่าต้องอะไรยังไงเงี้ยเราก็จะทำงานกับท่านได้เพราะว่าเหมือนกับเวลาทำงานตรงเนี้ยเราก็ต้องให้ให้เกียรติอาชีพอะค่ะว่าต้องมีการ
ครับ
prepare ต้องต้องเตรียมตัว
อืม
ไม่มีใครอยากดู live performance แบบ
ครับ
improvise สดๆอย่างเจ้าภาพก็ต้องการให้เรา ออกชื่อสะกดชื่อท่านได้ถูกต้องใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าไปอ่านชื่ออย่างชื่อพี่ชื่อชลิดาเงี้ยพอคนอ่านชื่อชนิดาหรือชลิตาเงี้ยพี่ก็แบบว่าขอโทษค่ะชื่อชลิดาค่ะ
ให้ถูกใช่
<laughs> อย่างเงี้ยมันนึกออกว่ามันมันมันไม่ควรถ้าเรารู้ว่าอ่ะ
<laughs> เออ
คนนี้ชื่ออย่างงี้เราก็ต้องถามเจ้าภาพงานเลยว่า
อ่านอย่างนี้
หมายถึงว่าเออ organize ไปถามคุณเจ้าภาพงานเลยว่าออกเสียงไงแล้วเขียนเป็นคาราโอเกะให้พี่ก็ได้พี่จะได้อ่านให้ถูกต้องหรือถ้าชื่อฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ
อา อืม เออ ใช่
pronounce ให้ถูกหรือชื่อสินค้าอย่างสินค้าชื่ออย่างนี้ถ้าเราไป
เออ
pronounce ผิดอีกแบบมันก็ สินค้าเขาอุตส่าห์ทำการตลาดมาตั้งเยอะมาพลาดตรงพิธีกรอ่านชื่อผิดหรืออย่างอ่านลีโอเป็นสิงห์สิงห์เป็นช้างเงี้ยมันไม่ได้อะค่ะ
เออ คือ ค คือของพวกนี้มันต้องทำการบ้านใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้องค่ะ
คือบาง ถ้าบางคนแบบ อะ อาจจะมีงานเยอะ ไม่มีเวลาทำการบ้านนี่ก็ ก็ ก็ไม่ ไม่น่าจะโอเค
ไม่ไม่ไม่ดีค่ะเพราะว่าเอ่อเข้าใจได้บางคนอาจจะแบบเออ get away ได้เนาะเพราะความที่แบบมีชั่วโมงบินเยอะ
อา
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยของพี่มันเหมือนกันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรเล่นละครหรือว่าเป็นวิทยากรเราต้องเราต้องเตรียมต้องเตรียมสไลด์ต้องเตรียมงานไปก่อน
ทำการบ้าน ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราเตรียมมาแม่นแล้วเนี่ยคือถ้าเป็นแบบวิทยากรที่ดีอะ เตรียมมาเหอะร้อยหรือร้อยยี่สิบแล้วถ้าเราใช้แค่แค่หกสิบหรือหกสิบห้ามันมันโอเคแต่ถ้าเราเตรียมมาแค่สามสิบแล้วแล้วคนฟังเขาคาดหวังหกสิบห้าเนี่ยมันมันเสียเครดิตอะค่ะเสียหน้าด้วยว่าเหมือนเราไม่ไม่
อืม <chuckles> เออ
prepare แล้วก็พอไม่ prepare มันกลายเป็นว่าเราไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความแบบให้เกียรติกับงานที่เขาอุตส่าห์ให้เกียรติเลือกเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ แล้วขออนุญาตถามว่าช่วงนั้นน่ะครับ อ่า การเป็นพิธีกร สอง ภาษาเนี่ย ค่าตอบแทนดีมากเลยใช่ไหมครับ เพราะทราบมาว่า
ดี ดี
ดับเบิลจากปกติเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ค่ะ คือเอ๊ะถ้าพูด rate ตรงนี้มันจะน่าเกลียดไหม
อ๋อไม่น่าเกลียดนะครับ <chuckles> ครับ
ถ้าเป็นแบบแบบ basic basic เลยนะงานแบบพื้นฐานเลยคือสามหมื่นห้าถึงห้าหมื่นแต่ถ้าเป็นสองภาษาที่ต้องแปลเองปุ๊บขึ้นไปได้ถึงแปดหมื่น
ครับ เยอะมากนะพี่นก
ใช่ในคืนเดียว
เยอะมาก
ใช่ใช่แต่ก็คืออย่างที่ว่าก็ต้องเตรียมตัวอะไรอย่างนี้แล้วถ้าเกิดเขาคาดหวังเราเขาจ้างเราในฐานะนางงามคือชุดราตรีต้องพร้อมหน้า
เราต้องเตรียมไปเอง
ผม ใช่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 เราก็เราก็จะต้องใช้วิธีว่าสนิทกับห้องเสื้อนั้นห้องเสื้อนี้แล้วก็
อ๋ออ๋อ อืม
ก็ ซื้อบ้างอุดหนุนเขาบ้างแล้วก็ขอหยิบยืมบ้างแล้วก็รักษาตัวเราให้สามารถเอาเข้าไปอยู่ในชุดเขาได้
อะฮะ
<laughs> นะคะแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆมาให้เขาอย่างเงี้ยก็จะมีมีอย่างนั้นอยู่
เออ แต่หน้าผมเราต้องเตรียมไปเองด้วยเหรอครับ?
ใช่ค่ะหรือว่าบางงานเนี่ยก็จะมีช่างให้แต่แต่ถ้าเราอ่ะ
เขาจะมีให้ อา
มีภาพลักษณ์อย่างของพี่นกเนาะก็จะเห็นพี่นกทำแสกกลางแล้วก็ผมอย่างเงี้ยจะ
อือฮึ
คลาสสิกอ่ะ
ครับ
สมมติเราเกิดไปไปเจอช่างที่เราไม่คุ้นเคยแล้วเขารู้สึกว่าหืมตาสีฟ้าดิสโก้เนี่ยมันมาแรงมันฟาดมากเลยนะแม่แม่ต้องตาสีฟ้า
ครับ <laughs>
แล้วพี่อะคือ traditional classic look มาตลอด แล้วพี่ก็เกรงใจช่างเงี้ย ตุ้ยว่ามันจะออกมางามหน้าไหมล่ะ
แล้วทำยังไงอะ แล้วพี่ต้องทำไงอะ ต เคยเจอไหม เคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับ?
พี่ก็ป้องกันในการที่ใช้ช่างของพี่ตลอดไง ก็คือจากส่วนแบ่งตรงเนี้ยก็มีส่วนแบ่งให้ช่างหน้าช่างผม
อ๋อ
คนที่เรามั่นใจว่าดูแล keep look เราได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อ่าส่วนที่เหลืออาจจะแบบเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอะไรเงี้ยที่ต้องแบบดูดีพร้อมให้ให้แบบ
อา
อะไรอะให้เป็นส่วนของงานที่ทำให้อืมคนที่จ้างเราเขาภูภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ซึ่งชุดที่ใส่ก็ต้องเป็นธีมสีของบริษัท
ตามงานใช่ค่ะตามงานเขาก็จะบอกธีมมาว่าสีฟ้าสีเขียวสีแดงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่งไปให้สวยค่ะ
ช นั้น ๆด้วยนะครับ อา ล เอ่อ แล้วอันนี้คือค่า ค่า ค่าตอบแทนเมื่อ ส โอ้โฮ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
ใช่ใช่
มันเยอะมากนะพี่นก
ใช่มันดีมากเลยค่ะมันมันดีแล้วก็แบบสมัยก่อนคือเป็นดาราแบบสบายมากแต่ว่าตอนเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยมันหดลงเพราะว่ามันจะมีแบบอินฟลูเอนเซอร์ห่รือนู่นนั่นนี่เอ่อหลายๆรูปแบบคือมันมีหลายแพลตฟอร์มมากอะค่ะ
เออ <chuckles> ใช่ไหม ใช ใช่
เราก็คือหน้าที่ของพี่คือต้องต้องปรับตัวเองให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยด้วย
อืม
ก็คือจากนี้ไปหลังคุยกับตุ้ยเสร็จคงหัดเล่น TikTok แล้วแหละ
อา <laughs>
อะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ก็เราก็รู้ว่าแบบลูกค้าของเราหรือว่าแฟนคลับของเราเนี่ย base เป็นใครอยู่ที่ไหนยังไงก็คือตรง
ครับ ครับ
Facebook Fanpage ก็ทำไปถึงแม้คนจะบอกว่าอุ้ย เดี๋ยวนี้มีแต่คนสูงอายุเท่านั้นแหละรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นป้าเออที่เล่น
ที่เล่นเฟซบุ๊กอะเหรอ?
Facebook ใช่คนสมัยใหม่เขาก็เล่น Instagram เล่น TikTok กันแล้วแต่ถ้าพี่รู้ว่ากลุ่มของพี่อ่ะคือชอบอ่านอะไรเป็นเนื้อหาสาระยาวๆพี่ก็ไปโพสต์ใน Facebook เพราะว่า
อืมอือฮึอือฮึใช่ครับ
ตรง TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ย Instagram มันอาจจะแบบเขียนบรรยายได้แค่สั้นๆก็อาจจะต้องทำงานเหนื่อยหน่อยว่าสำหรับคนใหม่ๆที่ชอบดูภาพสวยอาหารสวยๆอธิบายสั้นๆพี่ก็ถ่ายแค่อาหารแล้วก็ชื่ออาหารแต่ถ้าอยากได้เมนูพร้อมวิธีทำทิปว่าทำยังไงไม่ให้ไหม้ลวกผักไงให้เขียวสดเนี้ยก็ต้องมาดูที่แฟนเพจอ่า
ใช่ ครับ ในเฟซ อืม
Facebook Fanpage Health Society by นกชลิดาเงี้ยอันนั้นจะมีแบบมีภาพแบบยี่สิบรูปในโพสต์นั้นน่ะ
อา
ว่าแต่ละขั้นแต่ละตอนคุณตอกไข่แล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงคือบางคนเขาก็ต้องแบบอยากได้รายละเอียด detail ยิ่งช่วงโควิดอ่ะไม่ได้มีโอกาสไปพบเจอเขาตัวต่อตัวการสอนทำอาหารมันเลยต้องแบบมีทั้งภาพแล้วก็บรรยายใต้ภาพว่าเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ อื ม เพราะว่าอย่าง อย่าง อย่าง TikTok หรือไอจีเนี่ย มันจะมาไวไปไว รูปมันจะ
ค่ะ
มันจะมีช่วงเวลาของมันสั้นๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นรายละเอียดเนี่ย มันทำตามไม่ได้พี่
ใช่แต่ว่าบางคนเขาก็คือสมาธิสั้น <laughs> แล้วก็ไม่มีเวลาเสพอะไรได้ยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันดีตรงที่
<chuckles>
เราจะจั่วหัวว่ามีเมนูใหม่หรืออะไรแต่ว่าอาจจะต้องคิดแบบทำอะไรที่มันเรียกร้องความสนใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีอันนี้อาจจะต้องมีมีทีมช่วยทำเพราะว่าอย่างของพี่สไตล์ก็จะเป็นแบบ
อะฮะ
traditional เนาะก็จะสอนสอนแบบเหมือนเหมือนคุณครูอ่ะ
อะฮะ
<laughs> จะแบบว่า
ใช่ๆ
list ทุกอย่างมาแล้วก็อันที่หนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย
ซึ่ง ซึ่งมันลงรายละเอียดได้
อ่า
ได้ ได้ลึกกว่า
ได้ลึกกว่าแต่ทีเนี้ยมันอาจจะดูแบบน่าเบื่อสำหรับบางกลุ่ม
อา
ถ้าเราอยากได้กลุ่มนี้เราก็ต้องดูว่าเขาชอบ TikTok ชอบ Instagram เหรอเราก็ต้องไปเข้าคลาสเรียนแบบเนาะ
อืม
เออมืออาชีพ TikTok Instagram เป็นดาว TikTok
<laughs> ดาว TikTok
เออเป็นยังไงไปโรงเรียนไม่กี่พันบาทก็เรียนมาจะได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีทีมงานช่วยให้เด็กๆบอก
อา อา อา
พี่พี่พี่นกทำงุ้นทำนี้เอาแล้วเราก็แค่แบบเออทำตามอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้แพลตฟอร์มใหม่ๆอันนี้เป็นอ่าหลังจากนี้เพราะว่าไอตัว product ที่พี่มีอ่ะอย่างเช่นลิปสติกหรืออัศวินน้ำจิ้มเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไปใน way TikTok อ่ะอาจจะมีช่องทางแบบได้
กระจาย
กระจายได้ได้ไว
ฐานลูกค้าได้มากขึ้น
ใช่แต่ถ้าลูกค้าเริ่มมาถามว่ามีสารกันบูดมีอะไรใดๆไหมเอารายละเอียดพี่ก็จะให้ให้รายละเอียดอย่างลึกซึ้งเลยใน Facebook
<chuckles> ครับ
ซึ่งเราเป็นนักแสดงเราได้ดีกรีนี้มาจากการที่เรามีครูดี
อา
แล้วก็ในโลกยุคใหม่เรา flexible
ครับ
ค่ะ
ซึ่งต่อไปเราอาจจะได้เห็นพี่นกเป็นดาว TikTok อาจจะมีคลิปเต้นทุกวัน
เต้น
<chuckles> นี่ <laughs> หลังจากนี้จะไปลงเรียนเป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอครับพี่นก
เต้นเต้น น่าจะนะคะน่าจะได้ลงเรียนอุ้ยมีอีกหลายอย่างที่พี่อยากเรียนเต้นพี่อยากเต้น
<chuckles> ครับ <chuckles>
พี่อยากเต้น belly dance ระบำหน้าท้อง
ทำไมอะครับพี่นก <chuckles>
เอ่อเพราะว่า belly dance หรือว่าระบำแนวแขกแขกแนวอินเดียอินเดีย
ครับ
คือความอ้วนของสตรีคือข้อดีของการเต้นอย่างนี้
อืม
คือเคยเห็นนักเต้นแบบระบำเหล่านี้ตัวผอมแห้งแรงน้อยไหมไม่เคยพี่ว่ามันเป็นการเอ็กซ์ไซส์ที่ดีนะแล้ว
อา ครับ
TikTok มันก็มีเต้นหลายแบบใช่ป่ะแล้วพี่ว่าถ้าเออมีมี
อา
belly dance น่าจะน่าสนุก
<chuckles> ครับ เล็งไว้แล้วใช่ไหมครับ
เล็งไว้แล้วเล็งไว้แล้ว <laughs> เออรัมบุรี <laughs> พี่เปิ้ลคะเดี๋ยวเจอกัน
<laughs> ครับ เอาล่ะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปถึงประวัติครอบครัวของพี่นกเนี่ยจริง
ค่ะ
ๆ หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ทราบว่าพี่นกเกิดที่ชิคาโกใช่ไหมครับครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือคุณพ่อคุณแม่นกอะค่ะคุณพ่อเป็นนักเรียนทุนได้ไปอเมริกาส่วนคุณแม่เนี่ยได้รับการ
อะ ฮะ
recruit ไปเป็นนางพยาบาลอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั้งสองท่านเจอกันที่นู่น
อ๋อ อ๋อ
อ่าสมรสกันแล้วก็มีนกนะคะเป็นเป็นลูกสาวคนโตแล้วพอนกอายุสักห้าขวบอะค่ะคุณพ่อนกเรียนจบ พี เอช ดี ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะกลับมาทำงานที่เมืองไทย เพราะว่า เอ่อ หลังจากที่ท่านได้เซิร์ฟเซิร์ฟแล้วก็สมัครแล้วเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยศิลปากร offer นะคะ
อื ม ครับ
ตำแหน่งให้ก็คือได้กลับมาเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยเลย
ครับ
อ่า คุณพ่อก็เลยแบบโอเคมา แม่ก็ตอนนั้นท้องน้องคนเล็กอยู่ ก็มาตอนท้องแปดเดือน แล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ที่เมืองไทย โดยที่คุณพ่อก็สอนที่มหาวิทยาลัยศิลปากรทับแก้ว นครปฐม ส่วนคุณแม่ก็มาทำงานพยาบาลที่เมืองไทย แต่หลังจากที่ทำไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ไม่ ไม่ ไม่นานอะ สองปีเนาะ แม่บอกไม่ไหวแล้วเพราะว่า
ครับ ทำไมอะครับ?
ค่าใช้จ่ายมันสูง แล้วก็รายได้ที่คุณพ่อเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยมันไม่พอค่ะ ไม่พอที่จะให้โรงเรียนเอกชนกับลูก
อื
คือถ้าแม่ยังทำงานเป็นพยาบาลอยู่ที่เมืองไทย
ม
แล้วคุณพ่อเป็นอาจารย์สอนอย่างเงี้ย ลูกน่าจะได้ไปเรียนโรงเรียนวัดทั้งคู่ แม่ก็เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่นก
ใช่แม่ก็เลยบอกว่า
โอ้ โอ้
เดี๋ยวกลับไปหาเงินที่อเมริกาดีกว่าแล้วก็ส่งเงินกลับมา
อืม
จากนั้นแม่ก็เลยไปอยู่อเมริกาเลย ก็ทำงานแล้วก็ส่งเงินกลับมา โดยที่คุณพ่อก็เลี้ยงพี่นก
ครับ
กับน้องสาว แล้วพี่ก็เป็นเหมือนคล้ายๆแม่ให้กับน้อง
อือฮึ
เพราะว่าคุณแม่มาเยี่ยมเราปีละครั้งแต่เราเข้าใจว่าพ่อกับแม่แยกกันอยู่
ครับ
เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจ มันก็เหมือนแบบหลายๆคนแหละ ที่แบบมารับจ้างทำงานในกรุงเทพ แล้วก็ฝากลูกไว้กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด
อา
แล้วก็ส่งเงินไป แล้วก็
ครับ
เอ่อ อะไรอะ สงกรานต์ก็ไปเยี่ยมลูกที แต่ของพี่ก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสที่แม่จะมาเยี่ยมเราทีหนึ่ง
อืม ก็คือได้เจอปีละครั้งเหรอครับ?
เจอปีละครั้งอะ เจอปีละครั้ง แล้วก็เติบโตขึ้นมา พี่ก็มีหน้าที่เป็น เป็นพี่ แล้วก็เป็นแม่ให้กับน้องสาวคุณพ่อก็เป็นผู้ปกครองของเรา
อืม
เป็นทั้งพ่อและแม่ใน ในคนเดียวกันอย่างเงี้ย แล้วจนกระทั่งพี่อายุสิบหก
ครับ
จบมสาม คุณแม่ก็ถามว่าอยากจะมาอยู่อเมริกาเหมือนกันไหม ด้วยกันไหม พี่ก็ตอบไม่คิดเลยว่าไปค่ะ แล้วพอพี่ไปค่ะ น้องสาวก็บอกว่าไปด้วย คุณพ่อก็เลยแบบ อ้าว ยังไงเหลือพ่อคนเดียว ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานราชการซึ่งตอนนั้นน่ะ
อ้าว
ตำแหน่งกำลังแบบขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้นดีมาก
อืม ครับ
แล้วคุณพ่อก็ตัดสินใจลาออก แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อเมริกา ซึ่งคราวเนี้ยคุณแม่ก็คือแบบเป็นพยาบาลอาชีพมั่นคงอยู่ในห้องผ่าตัดแล้ว แต่คุณพ่อต้องไปทำงานโรง
อื มครับ
โรงงานกระป๋อง อาหารกระป๋องช่วงแรก เพราะว่าไปก็เหมือนเป็น เอิ่ม ชาวต่างด้าวอย่างเงี้ยไป
ครับ
ก็ทำงานโรงงานอยู่พักนึง แล้วก็ไปเรียนดีกรีเพื่อที่จะสามารถสอนหนังสือระดับ high school ได้ จนคุณพ่อ
อืม
สอบผ่าน qualification ที่จะเป็นครูสอนเด็กนักเรียนระดับ high school ได้ คุณพ่อก็เลย ได้ไปสอนเด็กระดับ high school อ่าก็นั่นนะเป็นอาชีพสุดท้ายก่อนที่ท่านจะ
อื ม
retire ค่ะ
อ๋อ ครับ ก็คือพี่นกก็ได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่ เอ่อ ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
จน จนโตเลย ใช่ใช่ไหมครับ?
จนกระทั่งอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ค่ะยี่สิบสี่ ใกล้จะ
อ๋อ
ยี่สิบห้า เนี่ย ก็มีแมวมองคือคุณสมชัยนิลวรรณติดต่อมา
อือฮึ
ให้ประกวดนางสาวไทยก็อยากประกวด แต่ตอนนั้นน่ะคือยังไม่เรียนจบพยาบาลใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงก็ยื่นคำขาดว่า
ครับ
ขอให้เรียนจบพยาบาลก่อนแล้วจะไปประกวดก็ได้ ก็เลยรีบจบพยาบาลแล้วก็มาประกวด โดยที่พอเรียนจบพยาบาลเสร็จนะคะ รับใบประกาศนียบัตรสอบเอ่อเรื่องใบประกอบโรคศิลป์ license ไว้ทิ้งไว้
ครับ
แล้วก็มารู้ผลหลังจากที่กลับมาอยู่เมืองไทยละ เพื่อเตรียมตัวประกวดนางสาวไทยว่าโอเค
อืมอืม
เราผ่านได้เอ่อบอร์ด ผ่าน state board ละเป็นพยาบาลได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ ครับ
แต่เราก็ pause ไว้ก่อนเผื่อก็คือมาประกวด คิดว่าถ้าประกวดได้ก็ดีสมปรารถนา แต่ถ้าไม่ได้ก็แค่กลับไปทำงานพยาบาล
กลับไปทำงาน อา เอาล่ะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่จะบอกว่า เหมือนข้างบนเขาลิขิตไว้เนาะพี่ จริง ๆ ที่เราจะต้องไปทำงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงเลยอะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วอะก็แฉวบ
ค่ะ
แฉลบออกมา
เพราะจริงๆอยากทำงานวงการบันเทิงนะคะ
เนาะ
คือคุยกับคุณแม่ว่า
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ?
ถ้าให้เลือกเรียนสมัยที่อยู่มหาวิทยาลัยอยากเรียน Broadcasting Communication อยากเป็นผู้ประกาศข่าวรู้สึกว่ามันเท่มากเลยอ่ะ
อา ครับ เออ
แล้วแม่บอกว่าไม่ได้
ไม่ ไม่ให้ แม่ไม่ให้
ถ้าอยู่ใต้หลังคาบ้านฉันต้องไปเรียนพยาบาล เพราะนี่คืออาชีพที่ฉันมั่นใจว่าลูกจะช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็รีบจ่ายหนี้ค่าการศึกษาที่กู้มาเรียนพยาบาลให้หมด เพราะเดี๋ยวแม่ต้องส่งน้องต่อ <laughs> ชัดเจนว่าต้องเรียนพยาบาลค่ะ
<chuckles> อันนี้เป็นคำขาดของคุณแม่เลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ เอาละครับ เรากำลัง เอ่อ รับฟังเรื่องราวและประสบการณ์ของพี่นกที่กำลังเข้มข้น แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงของเมืองไทยในช่วงนั้นนะ แต่ว่าพี่นกครับเสียดายมากครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ในค่ำคืนนี้เวลาหมด แต่เดี๋ยววันศุกร์หน้าเรามาต่อกันอีกนะครับ ก็พี่นกยังไม่ไปไหน
ค่ะ
แล้วยังล็อกตัวไว้ <chuckles> ให้อยู่กับเราจนถึงวันอีกศุกร์หนึ่งนะครับ
โอเค ได้เลยค่ะ
สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมาก ๆ เลยนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ดี ๆ แล้วก็เรื่องราวน่ารัก ๆ ให้เราฟังนะครับ และเช่นกันครับ เราก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะครับที่อยู่กับเรามาจนถึงวินาทีนี้นะครับพี่นก ในค่ำคืนนี้เราทั้งคู่ก็ต้องขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์กับทุกท่านไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการเรื่องเก่าที่เรารักได้ในครั้งต่อไป สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official แอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ